จังหวัดหนองคาย ต่อคิวสักการะขอพรห่มผ้าพระธาตุกลางน้ำ บรรยากาศการทำบุญและท่องเที่ยวในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่จังหวัดหนองคายคึกคัก มีพุทธศาสนิกชนไทยและนักท่องเที่ยว ต่อคิวสักการะขอพรและห่มผ้าพระธาตุกลางน้ำ จุดที่มีพิธีลอยอังคารเถ้าอัฐิหลวงพ่อคูณ เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต ท่ามกลางอากาศที่เย็นสบาย และมีลมพัดเบาๆ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19 องศาเซลเซียส บรรยากาศการทำบุญและท่องเที่ยววันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่จังหวัดหนองคาย กลับมาคึกคักอีกครั้ง มีพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ได้เดินทางมาทำบุญไหว้พระ และท่องเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ในจังหวัดหนองคายกันมากขึ้นกว่าหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ระลอกที่ 2 โดยส่วนใหญ่เดินทางกันมาเป็นครอบครัว และเป็นกลุ่มญาติพี่น้อง มาทำบุญไหว้พระเพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากจะทำบุญไหว้ขอพรหลวงพ่อพระไสยพระคู่บ้านคู่เมืองที่วัดโพชัยพระอารามหลวงแล้ว อีกจุดหนึ่งคือที่พระธาตุกลางน้ำที่จมอยู่ในแม่น้ำโขงที่ชุมชนวัดธาตุในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย ซึ่งเป็นจุดที่มีพิธีลอยอังคารเถ้าอัฐิหลวงพ่อคูณ ก็คึกคักตั้งแต่เช้าเช่นกัน มีพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะจากจังหวัดในภาคอีสาน เดินทางมาสักการะขอพร และห่มผ้าพระธาตุกลางน้ำ ซึ่งขณะนี้น้ำโขงมีระดับต่ำ ทำให้พระธาตุกลางน้ำโผล่พ้นน้ำกว่า 4 เมตร ให้สักการะอย่างใกล้ชิด จากการที่มีพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยว เดินทางมาสักการะพระธาตุกลางน้ำอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน ทำให้บางครั้งเรือที่ให้บริการต้องรอคิว เพื่อนำพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยว เข้าไปสักการะขอพร และห่มผ้าองค์พระธาตุกลางน้ำ นอกจากนี้พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยว ยังได้สักการะพระธาตุล่าหนอง หรือพระธาตุกลางน้ำองค์จำลอง ที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงใกล้กันกับพระธาตุกลางน้ำ และบางครอบครัวยังได้ปล่อยเต่า ปล่อยปลา เพื่อสะเดาะเคราะห์ตามความเชื่อ ท่ามกลางอากาศที่เย็นสบาย มีลมพัดเบาๆ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19 องศาเซลเซียส ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน